เพราะชีวิตคือการสู้อย่าเครียดอย่าจริงจัง ลองปลดปล่อยทุกอย่างดู ลองให้เวลากับตัวเองดูบ้างง่ายง่ายง่ายสบายใจ วันพักผ่อน
อ๋อบ่อผู้ชาย
เบาเบาปล่อยทุกอย่างออกจากใจเที่ยวชมธรรมชาติ
อ๋อก็ก็เดินไปก็มีคนอยู่อย่าไปลงที่มีผู้หญิงอยู่แล้วกันเนาะ
เที่ยวชมวิถี ชีวิตผู้คน
<laughs> โอเค
ติดดินติดดิ
อ่าผู้หญิงกับผู้ชายลงได้อ๋อมีบอกมีคู่ผสม
นติดดิ
<laughs> ขอบคุณครับ
น ติดดิน
ก็เดินเข้ามาด้านในนะก็จะเป็น อ่าลักษณะของกรีนยาร์ดนะ นี่ฮะ ก็ต้องนะฮะ สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ ที่เห็นอยู่ริบๆโน่น เป็นสนามบินจังหวัดระนองอยู่ริมทะเลเลยนะครับ ก็ ไปเที่ยวระนองกันครับสำหรับสัปดาห์นี้ พาไปอาบน้ำแร่กันนะครับ มาระนองนะทั้งทีก็ต้องอาบน้ำแร่แหละครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของที่นี่ ไปกันเลยครับ สำหรับที่นี่นะครับเป็นเมืองสงบมากๆนะครับแล้วก็ คนที่ชอบ ความ เป็นธรรมชาตินะฮะสัมผัสบรรยากาศ แบบธรรมชาติมากๆเลยที่เห็นอยู่ลิบๆนั่นเป็นน้ำตกนะฮะหลาวนะฮะ ก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็มีโอกาสมาจังหวัดระนองครับ ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับที่ โอ้โหเส้นทางการเดินทางนี่ถ้าไม่ตั้งใจมานี่ ก็คงไม่ได้มานะทีนี้ก็เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไป อาบน้ำแร่ แช่น้ำนมนะ มาระนองก็ต้องไปอาบน้ำแร่นะวันนี้มาถึงเย็นหน่อยนะตกเกือบ ห้าหกโมงเย็น ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำแร่กัน พร้อมครับแล้วเดี๋ยวไป อาบน้ำแร่จังหวัดระนองกันที่นี่เขา ดังมากๆมาถึงนี่ก็ ต้องมาที่นี่แหละครับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการประกอบพิธี นะก็เป็นบ่อน้ำแร่เนี่ย บ่อนี้เนี่ยบ่อจริงเนี่ย บ่อแม่เลย ควัน กลุ่นเลย ก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศขุนเขาครับนี่ บ่อน้ำแร่ระนอง สุดยอดครับ ทางโน้นก็จะเป็น บ่อเล็กๆนะแต่ว่าก็ ผู้คนก็จะมักจะมาแช่เท้ากันอาบน้ำกัน เนี่ย ถ้าใครผ่านมา จังหวัดระนองนะ ก็ มา แช่กันได้เนี่ยบางท่านก็ลงไปนอนแบบนี้เลย นี่ ก็ผ่อนคลายครับนี่บ่อเด็กๆก็มี เด็กๆตัวน้อยๆเนี่ยไปนอนแช่กัน หลังจากเลิกเรียนเครียดๆก็มาแช่ได้ มีหลายบ่อนะก็เล็กลงไปเรื่อยๆ เป็น บ่อน้ำพุร้อนนะเขาบอกเป็นบ่อน้ำแร่ด้วยนะเป็นบ่อธรรมชาตินะที่นี่ ผู้คนเยอะช่วงเย็นๆอย่างนี้ มากัน ส่วนด้านตรงข้ามเราก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับลำธารนะเดี๋ยวไปดูกัน เรียกว่า เป็นลำธารธรรมชาตินะนี่ ด้านหลัง พื้นที่ สวยงามครับเหมือนน้ำตกเลย นี่ฮะ จะเป็นลำธารธรรมชาติ ลงไปเล่นน้ำได้นะ ช่วงนี้ลงไปเล่นก็ เอ่ออาจจะหนาวสักหน่อย นะฮะเป็นลำธาร ตรงข้ามฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกน้ำตกแหละครับ นะเป็นน้ำตกที่ เขาก็ เรียกว่า สร้างขึ้นนะแต่ว่าก็คือน้ำที่ได้มาจาก ภูเขาธรรมชาติแหละครับ สวยงามจริงๆครับเมืองระนอง ที่นี่นะครับเข้ามาเขาก็ต้องมากรอกประวัติก่อนนะแล้วก็มีกรีนการ์ดให้ผ่านเข้าไปเพราะว่าอันนี้เป็นแช่ทั้งตัวเกิดเป็นลมล้มพับไปเขาจะได้ ตามเมียได้ถูกอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อันนี้ก็คือลงได้ทุกบ่อ
ไอ้นี่บอกผู้ชายจ้ะนี่
อ๋อบ่อผู้ชาย
เออแล้วข้างหลังโนบอกผู้หญิงไอ้โนบอกผู้หญิงไอ้นั่นบอกผู้หญิงนี่บอกตัว
อ๋อก็ก็เดินไปก็มีคนอยู่อย่าไปลงที่มีผู้หญิงอยู่แล้วกันเนาะ
เออ <laughs> ไอ้นี่ลงได้ไอ้นี่ลงได้ผู้หญิงและผู้ชายลงได้จ้ะ
โอเค อ่าผู้หญิงกับผู้ชายลงได้อ๋อมีบ่มีคู่ผสม
จ้า จ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
จ้า
ก็เดินเข้ามาด้านในนะก็จะเป็น อ่าลักษณะของกรีนการ์ดนะ นี่ฮะ ก็ต้องยังฮะอ๋อแตะใช้กรีนการ์ดแตะนะ
แล้วก็ใส่ตะกร้าเลยครับ
ใส่ตะกร้าเลยโอเคถักเดินเข้าไป
ล้างตัวก่อนลงบ่อด้วยนะครับ
ครับได้ครับ ล้างตัวก่อนลงบ่อด้วยนะครับ นี่ เข้ามาด้านในครับโอ้โห คือที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น บ่อที่แช่แต่เท้านะครับบริเวณด้านนอกแต่ถ้าจะเข้ามาแช่ทั้งตัวเหมือนสระว่ายน้ำเลยเนี่ย ก็จะต้อง เอ่อ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาอันนี้เป็นบ่อผสมนะนี่ แช่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายบ่อนี้นะ ไหนๆก็มานะอันนี้ ก็ต้องแช่แล้วครับนะ แต่ เขาบอกว่า บ่อแบ่งเป็น บ่อผู้หญิงถ้ามีแต่ผู้หญิงห้ามลง เออบ่อผู้ชายลงได้แล้วมีบ่อบ่อคู่ผสมก็มีลงได้นะผู้ชายลงได้
น่ะเฮ้ยผู้กำลังอาบแล้ว
ก่อนก่อนจะลง บ่อน้ำแร่นะเขาก็ต้องมาล้างตัวก่อนเป็นกติกาอันนี้เป็นตัวอย่างการ
ถ่าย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  ตัวอย่างตัวอย่าง
อาบน้ำล้างตัวที่ถูกต้องนะนี่ <laughs> ต้องถึงขนาดนั้นนะ <laughs> นี่มีจุดอาบน้ำล้างตัว นี่ก็ท่านนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะ <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดโนบิตะนะได้ข่าวคร่าวๆ
นี่เกิดวันโนบิตะเจ็ดสิงหาครับ
เออ เออเจ็ดสิงหา
อายุครบหกสิบปีพอดี
วันเกิดโนบิตะโดเรมอนนะนะ
อายุครบหกสิบปี
หกสิบปีบริบูรณ์ นะเกาหลีทัวร์เกาหลีมานะวันนี้ก็มีต่างชาติมาเยอะ
นุ่มนุ่มเต้นก่อนนุ่มเต้น
นี่อดีตอดีตบาร์โฮสนะครับ
อดีตบาร์โฮส อาบน้ำครับนี่ล้างตัวก่อนตามกติกาเขา โอ้แม่เจ้าโอ้โหหนาว สุดยอดครับ ถ้ามีโอกาสมาระนองก็ต้องอย่างนี้แหละครับนะลุยๆทำแบบ สไตล์นี้นะครับนะ แต่ละบ่อนะอุณหภูมิก็จะไม่เท่ากันนะขอบอกก่อนนะจะลงไปอาบเนี่ย <laughs> เอาลองลองสัมผัสดูก่อนนะน้ำมันบางบ่อก็ร้อนจัดเลย ตอนนี้นะนี่ วันนี้ได้ลอง ดี เจ ไอ ว่ามันกันน้ำได้จริงไหม โอ้โหอุ่นร้อนแล้วครับนี่
อย่า อย่า
วันนี้พาชาวต่างชาติมาเรียกว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะ
안녕하세 요
เอ่อ อ่ามีท่านเป็นเป็นญี่ปุ่น
Hi 안녕하세요 เกาหลี
เกาหลีอ๋อ แนะนำเรียบร้อยเลย
Korea Korea Korea
อันนี้ญี่ปุ่นครับ
Japan
ใช่
ให้
คนนิจิวะ
โอนิจิวะ
สำอ่าสำบายดี
นี่ฮะโอ้โหร้อน
หัวหน้าตั้มเลย
มันนี่มันไม่ใช่น้ำ
เลย
น้ำน้ำร้อนมากเลย
เรากลับไปไปดีกว่า
โอ้ ใจใจไม่ถึงอย่าลงนะ
เนี่ยตั้มบอกว่า
โอ้โหตอนนี้ร้อนจริงๆฮะชงกาแฟได้เลยเนี่ย
งานก็
เอาไข่มาใส่นี่สุกเลยอะ
อ่ะลองนิดกับตัว
เอาลองดูครับอ่ะทั้งหัวหน้าตั้มชิมพี่ชนก็ชิม
นะเดี๋ยวมีหน่วยกล้าตายจากญี่ปุ่น
โอ้โห
เฮ้ย
แดนซามูไร
ฮะแดนซามูไรส่งเข้าประกวด เฮ้ย
โอ้ ไม่ให้
ไม่ให้ละโอ้
ไม่มันมันเลย
ไม่ไหวครับสุดยอดร้อนมากโหใจไม่ถึงพอ กลับมาที่เดิม
เดินไปน่าจะ
อย่างร้อนครับ
จะเดินหนีกลับมาอย่างเดินหนีอย่างมา
บ่อโน้นมัน ชงกาแฟกินได้ บ่อนี้เหมาะกับเราที่สุดละ ก็
กำลังกำลังโอเคนะ
กำลังกำลังพอง
อิจฉาคนระนองครับ เพราะว่าเขามี
ขึ้นไปก็กินได้เลย
อ่างอาบน้ำยากุชิอยู่ใจกลางเมืองเลย
เนี่ยตอนผมมาแช่ตอน นู้นนะเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
สุดยอดครับ
กำลังดีตอนนี้กำลังดี
อากาศดี
เมื่อกี้โอ้โห
แล้วก็
ให้แต่เกิดคนคนแช่บ่อยๆมันก็จะ
มีน้ำแร่น้ำอุ่นอาบ
ใช่เขาชินเขาจะพักนะครับก็ขึ้นมาพักนะ
แบบนี้ แช่เพลินสบายแล้วครับ
อ๋อนี่น่าเพราะ
อุทยานอุทยานที่หาวนะ
หนาวน้ำตก
หงาวอ๋อน้ำตกใช่ไหมมันก็อุ่นเหมือนกันใช่ไหม
อุทยาน
มันอุ่นแบบนี้นะ
เหมือนกัน
อืมครับครับ
เขามีสี่ห้าบ่อเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่สะอาดใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมผมก็เคยไปแล้วไม่ไหว
ครับ
ไม่โอเค
เขา คือเขาจริงๆแล้วทำความสะอาดมันต้องอาบน้ำให้มันสะอาดก่อนแล้วค่อยลง
น่าจะ
แต่ทางนู้นมัน
อืม ต้องล้างตัวก่อน
ถ้าเขาไม่บางคนก็ไม่ล้าง
ลงเลย
ตรงนู้นเป็นบ้านๆแล้วน้ำเขาไม่ได้ระบายออกหมุนเวียน
อืม อัน
อันอันนี้อันนี้ระบายไหมครับ
อันนี้คือหมุนเวียนนะ
มันยังระออกหมุนเวียน
แต่นี้เขาล้าง
อ๋อนี้วันนี้ผมมานี่คือน้ำ
อันนี้อันนี้ปล่อยไหมครับ
ปล่อยทิ้งครับ
อินเตอร์แล้ว
ปล่อยทิ้งใช่ไหมครับพอหมดวันปล่อย
ไม่ดี ตรงนู้นก็มีครับตรงนู้นก็มีบ่อนะถัดไปนู้น
อ่าช่วงกลางวันก็ปล่อยเช้าปล่อย
อืม
แต่เสียคนละห้าสิบ
พอ
อ๋อ
บาท
งบ
อ๋อเสียเงินเข้า
นี่เขาตอนกลางคืนก็ปล่อย
อ่า
ก็จะดีกว่านี้อีกหน่อย
ครั้ง ตอนเช้ากลางวัน
ก็ ดี
ก็คือปล่อยล้าง
ก็ปล่อย
ดีไหมเหรอแล้วแต่คนชอบ
สระใช่ไหมครับอ๋อ
ครับครับครับ
แต่ผมว่าเนี้ยดีสุดแล้ว
อันนี้อันนี้สะอาดอยู่
ครับ
อันนี้เขาล้างสระปล่อยล้างปล่อยอะไร
แล้วก็มันมีทารินโรงแรมทารินอีกก็เป็น
อืม
นี่อีกบ่อน้ำร้อนเหมือนกัน
อ๋อที่นี่ดังเรื่องนี้อยู่แล้วนะ
บ่อน้ำร้อนเต็ม
ทำไมไม่จอง
บ่อเยอะ
หมด
โรงแรม
ตอนนี้
อืม
ไทย
ก็
โรงแรมอยู่ข้างในเนี่ย
ที่ที่ที่เห็นอยู่นี่คือ
แต่ตรงนี้ไม่เสียตังค์
คนในในพื้นที่ทางนั้นใช่ไหมครับที่มาเนี่ย
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่
คนนอกก็มี
ด้านคนในพื้นที่คนในจังหวัด
อืม ครับ
ที่นี่ไม่เสียตังค์ที่
ครับ
สบายยังยังไม่เสีย
นู่นเสียตังค์ทุก
ครับ
ไม่เสียตังค์
ที่แหละร้อยกว่าบาท
ครับ
นั่นน่ะอุทยานนะเสียตั้งแปดสิบเลย
ครับ
ที่นี่ที่นี่ของอบจ
ของพี่เหงานะครับ
อันนี้ออกเทศบาลครับเทศบาล
อบ ของเทศบาล
ที่เหงาก็เสีย
ของพี่เหงานะ
น้ำแร่เสร็จแล้วก็ มันจะมีห้องสำหรับ อาบน้ำนะจริงๆแล้วล้างตัวด้านล่างไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีห้องอาบน้ำจืดอีกที่หนึ่งสถานที่สุดยอดครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟัง เมืองระนองครับ ของดีของเขาก็ต้องเป็นบ่อน้ำแร่นี่แหละ เรียกว่าทั้งเมืองแหละครับไปพักที่ไหนโรงแรมไหนบางที่ก็เรียกว่ามีบริการพาไปอาบน้ำแร่ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเมืองครับที่เงียบสงบบรรยากาศดีมากๆนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสนะ ก็มาแวะ มาเยี่ยมมาเยือนกันเมืองระนองครับ สงบ บรรยากาศดีนะฮะ พักผ่อนเต็มที่ครับแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม สวัสดีครับ